บ่ได้หลับตา ว่าคนตาบอด ฝากข่าวมาบอกเฮ้ย ฝากข่าวมาบอก ฝากข่าวมาบอก บ้านผู้ใดติดธนาคารอยู่ ติดสินเชื่อธนาคาร หรือว่าอิหยังต่างๆ นานา หรือว่าติดไปจำนงจำนำ นายหน้า หรือว่าที่สู <laughs> คนแม่งเลย เว้าแม่งแต่ละมื้อ เข้าใจไหม สูเวลาสูสิต่อเติม สูขออนุญาตก่อนเขาเจ้าเด้อ หนึ่ง ถ้าติดนอกประเด็นก็คือนอกนายทุน นอกระบบ สูขออนุญาตเขาเจ้าก่อน เข้าใจไหม เข้าใจไหม เพราะว่าเขาเจ้าสิไปแจ้งความอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันสิเป็นทอดๆ จั่งซี้ สูคิดดีๆ ก่อนเด้อ บ่ได้เด้ สูถืกเขาเจ้าปรับเด้อ เข้าใจไหม มันบ่ถืกจับดอก แต่ถืกปรับ เข้าใจไหม ขออนุญาตก่อนเวลานั้น ของมันขออนุญาตเขาเจ้าเด้อ ขออนุญาตอีลอนเด้อน่ะ สิต่อเติมน่ะ ขอได้วาจาเด้อน่ะ อีลอน เขาเจ้าเอิ้นอีลอนซี่ อยู่ในบ้านเอื้อ ชาวบ้านเวลาเอิ้นมันเอิ้นอีลอนซี่ เมียโอด เฮ็ดงานอยู่ราชภัฏสกลนคร เข้าใจไหม